สวัสดีครับพบกับครูพี่แขกอีกแล้วครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ มี FC ท่านหนึ่งสอบถามมานะครับบอกว่าอยากให้ครูพี่แขก มารีวิว เครื่องสนามที่ใช้เวลาออกฝึกประจำนะครับก็ หลักๆก็จะมีตัว เชือก yellow rope นกหวีด ไฟฉายนะฮะ แต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องไฟฉายเพราะน้องๆถามมาว่ามันใช้งานยังไงและมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยววันนี้จะลองมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้และวิทยาทาน หรือเปล่า <laughs> อันดับแรกเลยเรามาพูดของคุณลักษณะ แล้วก็วิธีการใช้งานของมันก่อน ลักษณะของมันคือจะเป็นตัว ด้ามจับธรรมดาเนี่ยแล้วก็หัวงอครับงอเพื่ออะไรครับหนึ่งเลยฮะ ก็คือครูพี่แขกคิดเองนะน่าจะเป็นการ ลดการหักเหของแสง เพราะถ้าเป็นไฟฉายทั่วไปเราจับอย่างนี้แสงก็อยู่ด้านนี้ใช่ไหมก็ส่องออกไปแต่อันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่จับเพราะว่ามันจะมีด้ามเขาเรียกว่าตัวคลิปล็อกแบบนี้ ซึ่งเวลาทหารออกรบหรือว่าทำภารกิจเนี่ยมันไม่สามารถจะหยิบไฟฉายได้อย่างเงี้ยมาต้องถือปืนถืออุปกรณ์ต่างๆเราก็จะเหน็บไว้แบบนี้ ที่ตัว สายเก่งนะฮะ นี่แบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เราก็จะไม่ต้องจับแล้วเราจะหยิบอุปกรณ์อะไรแล้วก็ง่ายแล้ว ทีนี้ต่อไปเราพูดถึงเรื่องของ ตัว ฟิลเตอร์หรือแสงต่างฟิลเตอร์ของโทรศัพท์ผิดจุดของ ไฟฉายจะมีด้วยกันอยู่3สีนะฮะเดี๋ยวครูพี่แขกจะให้ดูอันนี้สีเขียว มันจะเก็บไว้ด้านล่างแบบนี้ นี่ ซึ่งเวลาเราใช้แล้วก็เปลี่ยน เห็นไหมฮะ ที่ติดนี้จะเป็นสีเขียวเห็นไหมเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีสี แดง สีเหลือง หรือบางอันก็จะเป็นสีน้ำเงินหลักๆเนี่ยจะใช้อยู่จะเป็นสี แดง สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะฮะ ทีนี้เราดูวิธีการใช้ก่อนว่ามันใช้ยังไงการใช้ก็คือการมีการเปิด อยู่ด้านนี้ เปิดคือเปิดสุดเลยเปิดตลอดเวลาก็ได้แบบนี้ นะเปิดตลอดเวลาหรือ ไม่เปิดตลอดเวลาใช้การกดกระพริบตรงนี้ด้านนี้ตัวบนแบบนี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้เดี๋ยวครูพี่แขกจะมาพูดถึงว่าสีต่างๆนั้นมันมีประโยชน์และคุณลักษณะยังไงเดี๋ยวลองฟังดู สำหรับฟิลเตอร์หรือว่ากรอง ที่เป็นสีแดงนั้นคุณสมบัติของมันก็คือสีแดงนั้นน่ะมันจะมีความไว ต่อแสงมากๆประกอบกับแสงสีแดงนั้นมันจะถูกกลืนโดยไอน้ำในอากาศได้มากกว่าแสงอื่นๆจึงตรวจพบได้น้อยกว่าแสงอื่นการใช้งานครับส่วนใหญ่แล้วเราใช้แสงเนี่ยสีแดงเนี่ย เพื่อดูแผนที่ดูหน้าปัดวิทยุสื่อสารต่อขั้วไฟต่างๆหรือกระทั่งการต่อสายไฟทำระเบิดนะฮะก็คือจะใช้แสงสีแดงนั่นแหละอ่ะต่อไปเรามาดู แสงสีน้ำเงินแต่วันนี้ครูพี่แขกไอ้มีก็นึกซะว่าอันนี้คือสีน้ำเงินแล้วกันนะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนั้นจะตรงกันข้ามกับสีแดงเลยนะครับน้องๆ เพราะว่าแสงของมันนั้นจะกระเจิง ของแสงมากที่สุด จะใช้ เป็นสัญลักษณ์บอกฝ่ายได้ดีกว่าแสงอื่นๆนะเช่นสัญญาณบอกฝ่ายถ้าเป็นสีน้ำเงินนี่คือฝ่ายเรา กระพริบกี่ครั้งอะไรก็ว่าไปและยังใช้เพื่อส่องหาวัตถุแปลกปลอมในบุคคลได้ดีเช่นพวกคราบเลือดโลหะต่างๆคราบดินหรือว่าคราบน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำ หรือจะเป็นน้ำมันหรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นของเหลวครับแสงสีน้ำเงินจะส่องและมีผลได้ดีส่วนแสงสีเขียวนั้นแสงสีเขียวนั้นเนี่ย แสงสีเขียว นี่แสงสีเขียวนะ คุณสมบัติของมันก็คือ จะไม่สะท้อนกลับ แต่มันมีคุณสมบัติของมันคือไวต่อแสงสูงมากๆดังนั้นวิธีการใช้งานของมันจะใช้พวก ส่องหน้าปัด เรดาร์ต่างๆอุปกรณ์ชี้เป้านะฮะเกี่ยวกับของที่มันสามารถกระทบแล้วก็เอาไว้ต่อแสงสีเขียวนั้นจะใช้ในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ เมื่อน้องๆรู้แล้วก็ ว่าแสงสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนั้นทำอะไรได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วของครูพี่แขกเวลาออกฝึกนะฮะ ซึ่งของส่วนตัวของครูพี่แขกมันจะไม่ค่อยมีเรดาร์ต่างๆก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็น ส่อง เรื่องของสัญญาณบอกฝ่าย ยกตัวอย่างสัญญาณบอกฝ่ายถ้าสมมติ เราอยู่ฝ่าย A ก็ใช้สีเขียว แบบนี้สีเขียวกระพริบกี่ครั้งก็ว่าไปนะแบบนี้ อยู่ หมวด บาโวก็สีแดง กระพริบกี่ครั้งก็ว่าไป อยู่หมวด อัลฟาสีเหลืองกระพริบกี่ครั้งก็ว่าไปอันนี้คือสัญญาณบอกฝ่าย ส่วนถ้าเป็นการตรวจ เขาเรียกว่าอะไรการตรวจการหรือว่าการ พิสูจน์ทราบก็จะใช้แสงสีน้ำเงินเป็นหลัก เพื่อเป็นการตรวจหา สิ่งแปลกปลอมต่างๆ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ส่วนวิธีการ เก็บก็เก็บ ใส่มันนี่แล้วก็ปิดที่ตูดแบบนี้นะฮะ นี่แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนด้านหน้าแล้วก็แค่ถอดหัวออก แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเข้าไป เดี๋ยวครูพี่แขกก็เปลี่ยนให้ดู นี่แบบนี้นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสี แดงบ้าง นี่สีแดง นะสีแดง นี่สีเหลือง เนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูว่าแล้วมันใช้ ถ่านอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเปิดดู เปิดมาแล้วก็ ถ่านทั่วไป2ก้อน เห็นไหม เรียบร้อย ก็ สำหรับน้องๆคนไหนครับที่มีคำถามนะครับอยากจะสอบถามว่า อยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าสอบถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้นี้เลยครับสำหรับวันนี้ครูพี่แขกไปก่อนนะจ๊ะ